น้องสุครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆนักข่าวทุกๆสำนักเลยนะคะ ก็คือตัวพี่สุเองเนี่ยวันนี้ที่เดินทางมาที่กองบังคับการปราบปรามเนี่ยเพราะว่า มันมีเหตุค่ะ มีเพจเขาเอารูปพี่สุไปแอบอ้างมันน่าจะเป็นเพจการพนันอะไรสักอย่างอะค่ะแต่พี่ก็ไม่รู้นะตรงนั้นเดี๋ยวให้ พอดีมันเป็นการยิงแอดแล้วมันเด้งมาที่หน้า Facebook พี่อะ พี่ไปเห็นพอดีค่ะมันเป็นรูปพรีเซนเตอร์ของพี่ที่พี่ถ่ายให้กับเนี่ยค่ะ เป็นสองภาพเป็นสองภาพนี้นะคะ ซึ่งเป็นภาพพรีเซนเตอร์ของหงทองนี่แหละ
อ่า
ซึ่งภาพต้นฉบับเป็นภาพนี้
ค่ะ
ภาพต้นฉบับ
ต้นฉบับจะเป็นภาพนี้ เป็นภาพนี้นะคะแล้วก็
แล้วก็ถูกนำไปตัดต่อ
ภาพนี้
อ่า
เอาไปตัดต่อแล้วก็เปลี่ยนสีเล็กน้อยนะคะเปลี่ยนชุดสีชุดเล็กๆน้อยๆค่ะให้มันดูว่าแตกต่างจากของหงทองเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พี่ก็ไม่ได้เก่งไงก็เลยแคปส่งให้กับทีมงานของที่น้องที่หงทองแล้วก็ปรึกษาทางทนายนะคะ ว่าจะทำยังไงได้ก็เลยคิดว่า มาแจ้งความไว้ก่อนดีกว่าเพราะเราไม่รู้ว่าเพจนั้นคือเพจอะไร แต่เราก็เดาว่าเป็นอาจจะเป็น
เกี่ยวกับหวย
เกี่ยวกับหวยเกี่ยวกับพนันนี่แหละค่ะ น่าจะประมาณนั้นน่ะนะคะ
คือจากเพจที่โปรโมทเขาก็เชิญชวนให้เข้าเว็บหรือว่าไงฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ใช่มันจะมีข้อความเดี๋ยวพี่ดูหน่อย ข้อความแบบ
สุนารีราชสีมามั่นใจ
สุนารีราชสีมามั่นใจเล่นที่นี่ที่เดียวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
มีข้อความว่า
วันนี้ดีสุนารีเว็บนี้ดี สุนารีรับประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนั้นซึ่ง
เอาไปการันตี
ข้อความเหมือนเชิญชวนให้มาเล่นการพนันอะไรอย่างเงี้ย
เอาชื่อเราไปการันตีในตัวเว็บ
ใช่ใช่ค่ะซึ่งเราไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลย มัน แฟนเพลงเราอ่ะเขาไม่รู้เรื่องเขาก็จะคิดว่าเอ้ย อันนี้พี่สุเล่นว่ะพี่สุการันตีว่ะอะไรเงี้ย
เหตุการณ์นี้มันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
แต่เขา พี่ไม่รู้ว่าเขาทำตั้งแต่เมื่อไหร่แต่พี่เห็นมันเด้งขึ้นมาเนี่ยวันที่6 กรกฎาคมจ้ะแล้วพี่ก็ไปแคปไว้แล้วก็ส่งให้ทางทนายนะ
ส่วนความเสียหายของคุณสุเองเนี่ยตรงไหนบ้างฮะที่ได้รับความเสียหาย
แล้วถามว่าตอนนี้มันยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมนะเรื่องความเสียหายแต่ว่าพี่เชื่อว่ามีหลายๆคนที่แบบว่าเชื่อแล้วว่าพี่สุการันตีแบบนี้เห็นรูปแล้วแล้วก็เข้าไปซื้อหรือเข้าไปเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีอยู่แล้วล่ะแต่เขาจะโดน หลอกหรือไม่โดนหลอกนั่นพี่ไม่รู้จริงๆเพราะว่า มันเราไม่รู้จักไอเว็บนั้นในเพจนั้นจริงๆอะค่ะพี่ไม่รู้จริงๆนะคะ
โดยส่วนตัวเนี่ยที่มองว่าเป็นคนชอบเล่นหวยเนี่ยมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้เว็บสองเว็บนี่ไหม
ไม่
ที่มีคนตั้งข้อสังเกต
ก็คือ คนนะเขารู้ว่าพี่เป็นพรีเซนเตอร์ของหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ใช่ไหมแต่บางทีคนบ้านๆเนี่ยเขาไม่แยกแยะหรอกเขาไม่ได้รู้หรอกว่าอันนี้ของหงทองหรือไม่หงทองเขาไม่ได้ดูรายละเอียดหรอกเขาบอกเอ้ยรูปเหมือนกันด้วยนะบางทีสีชุดอะไรเขาก็ไม่ได้ดูนะเขาบอกเออน่าจะใช่น่าจะใช่แล้วเข้าไปเราก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยมันก็ ไม่รู้เพราะจริงๆมันไม่ใช่ไงพี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนั้นนะเพราะพี่ก็ไม่อยากให้มีรูปตัวเองหรือ ตัวเอง มันเหมือนเป็นบาปบริสุทธิ์อ่ะมันเป็นบาปบริสุทธิ์อ่ะพี่รู้สึกแบบมันไม่ใช่นะมันไม่ถูกต้องแล้วก็พี่คิดว่าพี่จะอยู่เฉยไม่ได้อ่ะ ต้องมาแจ้งความคือคนเราทำมาหากินก็รู้มันต้องมีจรรยาบรรณนะ มันต้องมีจรรยาบรรณไม่ใช่แบบนึกอยากจะเอารูปใครไปทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อ่ะค่ะ
ตรงนี้ถึงจะต้องมีการค้นหาไอ้เว็บดังกล่าวเลยไหม
ต
ว่าที่จะเอาดำเนินคดีหรืออะไรเงี้ย
รงนั้นต้องเป็นหน้าที่ของทนายเขาอะค่ะแต่ว่าพี่ก็ปรึกษาทนายแล้วว่าควรมาแจ้งความไว้ก่อนแล้วก็ไอ้เรื่องดำเนินการอะไรตรงนั้นก็ทนายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเดี๋ยวเขาก็คงต้องจัดการ ของเขาไป
มีแฟนคลับให้ข้อมูลยังไงเพิ่มเติมอีกไหมคะเท่าที่ประกาศออกไป
ก็จริงๆพี่ก็เห็นแค่นี้จริงๆอะค่ะพี่ก็ยังไม่ได้รับ ผลกระทบ อย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมว่าคนนั้นแจ้งมาว่านี่ฉันไปเล่นเว็บนี้แล้วฉันถูกหลอกหรืออะไรยังไม่เห็นนะแต่ว่าพี่คิดว่า พี่เซฟไว้ก่อนดีกว่าให้รู้ก่อนว่ามันไม่ใช่ ของพี่แล้วพี่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวด้วยเลย
ปัจจุบันนี้มีคนโทรมาหาคุณสุไหมกรณีเรื่องไอ้เป็นเจ้าของเว็บหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บเนี่ยมีคนโทรมาถามไหม
ไม่มีค่ะไม่มีแต่โทรมาขอเลขอะมี
แล้วพี่สุเองมีการแบบว่าทักไปคุยกับเพจไหมครับเห็นรูปเรา
ไป inbox ไปคุยกับเขา
ไปคุย
กับเขาบ้างไหมไปถามเขาอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ ไม่จ้ะ ไม่ค่ะพี่ไม่กล้า แล้วที่สำคัญคือไม่เป็นด้วยแหละ ก็เห็นพออุ้ยโทษค่ะพอเห็นปุ๊บก็แคปแล้วก็ส่งให้ทางทนายเลย
อือฮึ
แล้วก็ถ้าทางหงทองมีผลกระทบยังไงกับเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ต้องบอกเรียนตรงๆเลยนะคะว่าหงทองมีผลกระทบเช่นกัน เพราะว่าลูกค้าที่เสียหายก็ inbox เข้ามาทางหงทองบอกว่า
อ๋อ
อันเนี้ยเขาซื้อตรงนี้แล้วเขาถูกรางวัลแต่ไม่ได้เงินตรงเนี้ยมันก็ส่งผลกับทั้งพี่สุแล้วก็ทางแบรนด์หงทองด้วยเช่นกันค่ะ
โอ้แต่ตรงนี้พี่ไม่รู้จริง
อันนี้มีแล้วเหรอฮะมีผู้เสียหายมาแล้ว
มีแล้วค่ะ
อ๋อเหรอเนาะ
มีจริงๆเลยค่ะ
กี่รายฮะ
ค่ะ โดยประมาณ 5-10 รายค่ะ ที่เข้ามาแล้วก็มาแจ้งว่าใช้ทั้งชื่อเป็นหงฟ้าบ้างอะไรอย่างนี้ หงแดงบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้รูปพี่สุไปตรงเนี้ยค่ะ
แสดงว่าเว็บนี้เขาทำมาสักพักแล้วเสียถ้าอย่างนั้น
คิดว่ามาสักพักเหมือนกัน แต่ว่าทำนานขนาดไหนไม่แน่ใจค่ะ แต่มีผู้เสียหายอ่ะสอบถามเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ
ทางหงทองมีการตรวจสอบเบื้องต้นไหมว่าเว็บน่ะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ
เรามีการตรวจสอบบ้างค่ะบางส่วนแล้วก็เป็นหน้าที่ของทนายให้ดูแลตรงนี้ไปค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้หลักฐานหนักแน่นประมาณไหนแล้วคะรู้ถึงตัวตนของคนร้ายยัง
ทนาย
คืออย่างนี้ครับ ที่มาแจ้งความเนี่ยที่คุยกันมาเนี่ยครับสรุปได้3วัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์แรกเนี่ยเพื่อร้องทุกข์ให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดนะวัตถุประสงค์ที่2คือเพื่อโปรเทคชื่อเสียงของทางหงทองแล้วก็ทางคุณสุนารีเองว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ที่ขายสลากกินรวบทุกชนิดประเภทนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องประชาชนจะได้ไม่ต้องเข้าใจผิดนะฮะในส่วนที่3เนี่ยต้องการที่จะ
อ่า
เรามีการตั้งรางวัลนำจับ นะครับสำหรับคนที่สามารถแจ้งเบาะแสและนำไปสู่การจับกุมเพื่อดำเนินคดีได้เนี่ยจำนวน 200,000 บาท
ค่ะ
เพราะทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะครับส่วนตอนนี้ สามารถที่จะจับตัวหรือว่าสืบสวนสอบสวนยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนนะผมเชื่อว่า พนักงานสอบสวนสามารถดำเนินการให้ความยุติธรรมกับพิสุแล้วก็ ในส่วนของ หงทอง
หงทอง
ได้ไม่มีปัญหานะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินความสามารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่นอนครับ
คดีนี้เป็นคดีอะไรยังไงอะครับ
คดีนี้เป็นความผิดอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือในส่วนของลิขสิทธิ์นะครับมีการตัดต่อภาพที่เป็นลิขสิทธิ์ของตัวหงทองนะฮะแล้วก็มีการนำรูปภาพซึ่งเป็นรูปภาพของคุณสุนารีเนี่ยไปตัดต่อแล้วก็นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับมีพรบลิขสิทธิ์กับพรบว่าด้วยการทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ2ตัวครับเป็นคดีอาญานะครับ
สามารถฟ้องร้องหนักขนาดไหนครับถ้าแบบว่า
ก็เป็นโทษจำคุกครับ เป็นโทษจำคุก
อืม
อย่างชื่อเสียงพี่สุเองก็เยอะด้วยมันก็ต้องมีมูลค่าที่เยอะ
แน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเรื่องของ ความเสียหายต่อชื่อเสียงด้วยครับ แต่ว่า วัตถุประสงค์ของพี่สุเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยคือกฎเช่นเดียวกับวัตถุประสงค์ของกฎหมายตัวนี้ครับต้องการคุ้มครองประชาชนโดยทั่วไปครับไม่ได้โปรเทคที่ชื่อเสียงอย่างเดียว
ใช่ค่ะคือจริงๆอ่ะ พี่อ่ะไม่ได้แบบว่าพี่ไม่ได้กลัวว่าตัวเองจะเสียชื่ออย่างเดียวนะคะ
ครับ
คือ เป็นห่วงคนที่จะถูกหลอกด้วยอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเว็บไซต์นั้นมันอะไรยังไงแค่ไหนอย่างเงี้ยแล้วเพราะว่าเจตนาดูจากเจตนาเขาเอารูปของเราไปลงก็แสดงว่าเขาไม่บริสุทธิ์แล้วเพราะจริงๆเขาไม่ได้มีสิทธิ์เลยอ่ะแต่เขาเอารูปพี่ไปใช้แล้วการันตีแบบโอ้โหแบบมั่นใจมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยเรารู้สึกว่าแสดงว่าเจตนาเขาไม่บริสุทธิ์อ่ะอาจจะ ทำอะไรที่มันแบบไม่ถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวเผื่อมันเป็นผลกระทบกับคนที่เขารักเราแล้วก็เชื่อก็ศรัทธาเราเงี้ย ไปหลงไปเล่นไปซื้อไปอะไรแล้วสุดท้ายอย่างกรณีที่มีร้องเรียนมาที่หงทองอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกรางวัลแล้วไม่ได้รับเงินอย่างเงี้ย
อืม
สุดท้ายมันพี่ก็เพิ่งรู้นะ สุดท้ายมันก็มาเสียที่โอ้ยไปซื้อในเว็บสุนารีการันตีอ่ะ ไม่ได้ตังค์ว่ะใช่ไหมถูกแล้วไม่ได้ตังค์ตามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบอ้าว อันนี้เฉพาะที่เรารู้แล้วที่ไม่รู้ไม่รู้กี่คนกี่รายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่อยากให้มันมีต่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยาก มาพึ่งทางเจ้าหน้าที่ ให้เขาช่วยดูแลแล้วก็จัดการนะคะ
ฝากเตือนหน่อยนะครับพี่สุคนที่แบบว่าอยากจะเข้าไปซื้อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างนี้เนาะก็คือจริงๆอ่ะ พี่สุเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์เจ้าเดียวเท่านั้นนะคะ เจ้าเดียวจริงๆ แล้วก็เป็นลอตเตอรี่นะคะ ไม่ได้ขายหวยใต้ดิน ไม่ได้ขายหวย
ฮานอย
ฮานอยหวยลาวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้ขายพวกนั้นนะคะคือเราขายสลากกินแบ่งรัฐบาลจริงๆค่ะ
รัฐบาล
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์อ่ะ ให้ดูว่าเป็นเพจหงทองนะคะ อันนั้นคือพี่สุอยู่ตรงนี้และทำงานด้วยกันอยู่ตรงนี้ค่ะ แค่นั้นเองเพจอื่นไม่มีจ้ะไม่มีค่ะ ก็ฝากด้วยเนาะดูดีๆแล้วกันนะคะว่าก็จริงๆจะซื้อที่ไหนก็ได้ที่แบบซื้อแล้วให้สบายใจแล้วก็ให้ถูกแล้วให้ได้ตังค์แล้วก็ไม่โดนหลอกอ่ะพี่สุก็ happy กับทุกคนแล้วล่ะ
งวดนี้พี่สุซื้อเยอะไหมคะ
เนาะ งวดนี้เหรอ
กับ
ได้เยอะซื้อไปเยอะไหมพี่สุ
ซื้อไป
ได้ข่าวว่าเยอะอยู่
อ่า
1,095 ใบ
อ่าทำไมก็
อันนั้นคือยอดเมื่อ2 วันที่แล้วเมื่อคืนแอบนอนกดเล็กน้อยเพิ่ม อีก <laughs> นิดหน่อย
พี่สุก็ยังทำไมยังซื้อเยอะขนาดนี้พี่สุ
มันบางทีแบบว่าพองวดนี้พี่เล่นเลขอ่ะ3 032ใช่ไหมคะ032พี่ก็จะพิมพ์032 023พิมพ์กลับไปกลับมาที่พอเลขมันเด้งขึ้นมาเยอะๆในเว็บอ่ะ
พี่ก็เลยเหมาหมด
พี่จะเลือกกด มันเสียดายเอ๊ะแล้วอันที่ไม่กดเผื่อมันออกอะไรเงี้ย
อ่าก็เลยซื้อ
<laughs> มันก็เลย เพลินไปเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอเคครับ